สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาคุณมาดูทาวน์เฮาส์สองชั้น หลังริม ติดถนนเมน ทำเลค้าขาย มีพื้นที่ด้านข้างสามารถเปิดเป็นร้านอาหาร หรือต่อเติมเป็นร้านขายของชำก็ได้ค่ะ แบ่งล็อกปล่อยเช่าก็ดี มีพื้นที่จอดรถได้หลายคัน ห่างจากหน้าโครงการเพียง สี่สิบ เมตร ใกล้รถไฟฟ้าสถานีคูคต นั่นก็คือหมู่บ้านพฤกษา เก้าสิบสอง ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนรังสิตนครนายก หกสิบแปด เดินทางสะดวก สามารถเดินทางเข้าออกโครงการได้หลายเส้นทางค่ะ ทั้งถนนรังสิตนครนายกและถนนลำลูกกา ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคูคต ใกล้ทางยกระดับอุตราภิมุขและทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ทำให้สะดวกสบายในการเดินทางมากๆเลยค่ะ และภายในโครงการนะคะ ยังมีระบบรักษาความปลอดภัย กล้อง ซี ซี ที วี พร้อมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เพื่อดูแลและปกป้องทรัพย์สินของคุณค่ะ ทาวน์เฮาส์หลังนี้มีขนาดที่ดิน ยี่สิบเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร หน้าบ้านกว้าง สิบ เมตร มี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เราได้ทาสีใหม่ทั้งภายในและภายนอกค่ะ ต่อเติมหลังคารอบพื้นที่บ้านเพื่อกันแดดและฝน พร้อมปูกระเบื้องพื้นโรงจอดรถ และพื้นที่ข้างบ้านใหม่ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในตัวบ้านกันนะคะ ห้องโถงกว้าง เป็นสัดส่วน หน้าต่างรอบบ้านทำให้อากาศถ่ายเท พื้นบ้านชั้นหนึ่งปูแกรนิโต้ ทำความสะอาดง่าย ดูสะอาดตา ห้องนอนที่สี่จะอยู่ที่ชั้นล่างค่ะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ หรือจะปรับเปลี่ยนการใช้งานเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ และส่วนต่อไปคือห้องครัวค่ะ เราได้ต่อเติมเคาน์เตอร์ครัวใหม่พร้อมใช้งาน ไม่ต้องเสียเงินต่อเติมเพิ่ม ปูกระเบื้องพื้นใหม่ และเราได้ติดตั้งปั๊มน้ำใหม่ พร้อมแท้งน้ำขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ ลิตร เพื่อสำรองน้ำ หมดห่วงเรื่องน้ำไม่ไหลหรือไหลช้าค่ะ ส่วนห้องน้ำเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์และอุปกรณ์ใหม่หมด อุปกรณ์ไฟฟ้า ปลั๊ก สวิตช์ โคมไฟ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยค่ะ ทาวน์เฮาส์หลังนี้เราได้มีการตรวจสอบ ห้า รายการเพื่อให้คุณได้มั่นใจในตัวบ้าน หนึ่ง เราได้ตรวจสอบการรั่วซึมของท่อน้ำดีภายในบ้าน ด้วยการทดสอบด้วยเครื่องแรงดันน้ำ เพื่อมั่นใจว่าท่อน้ำภายในบ้านไม่มีรั่วซึม สอง เราทดสอบการรั่วซึมของพื้นห้องน้ำ ด้วยการทากันซึมและขังน้ำนานหนึ่งคืน เพื่อให้แน่ใจว่าพื้นห้องน้ำไม่มีการรั่วซึม สาม ทดสอบการไหลของท่อน้ำทิ้งจากในบ้านออกนอกบ้าน เพื่อดูการไหลของน้ำไหลได้ดีไม่มีปัญหาอุดตัน สี่ ตรวจสอบการทำความสะอาดพื้นผิวผนังของบ้าน และทาสีรองพื้นก่อนทาสีจริง เพื่อให้สีติดทนนาน ป้องกันสีลอกล่อน ห้า ตรวจสอบการปูกระเบื้องให้ได้แนวระดับของพื้น เพื่อให้ได้แนวกระเบื้องที่เสมอกัน และที่สำคัญที่สุดคือ ทาวน์เฮาส์หลังนี้ เรามีรับประกันหลังคาและพื้นห้องน้ำรั่วให้เป็นระยะเวลาหนึ่งปีเลยนะคะ หากพบการรั่วซึมเราแก้ไขให้ฟรีค่ะ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด ห้า สาม สาม แปด แปด ติดต่อคุณนฤพงษ์ได้เลยค่ะ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สบายโฮมด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดบ้านสวยๆ และคุณภาพดี ที่เราทำออกมาให้คุณได้ติดตามชมอยู่เรื่อยๆค่ะ